Backpack นอนสนามบินเป็นทุ่งหญ้าที่มืดๆ มันไม่ใช่ถนนสำหรับเดิน ทุกคนไม่มีวันลืมเลยชั่วชีวิตนี้ อย่างที่เขาบอกว่าแพงที่สุดในโลกอะพักว่ามันก็น่าจะจริงนะ
ไป exchange ที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นยังไงบ้าง สวยอย่างที่เขาว่ากันไหม เรียนยากไหม อยู่หอเป็นยังไง วันนี้พักมาแบ่งปันประสบการณ์สิ่งที่ได้เรียนรู้ รวมถึงมาเล่าประสบการณ์ท่องเที่ยวพีคๆให้ฟังกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ พักเองนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพักเคยไป exchange ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาด้วย ก็ไปประมาณ 6 เดือนนะคะ ประมาณครึ่งปี จริงๆก็ผ่านมานานแล้วนะ ประมาณแบบเกือบๆ10 ปีแล้ว
ตอนนั้นพักไปตอนปี 3 นะคะ เรียนอยู่ที่ BBA จุฬา จะมีนักศึกษาต่างชาติมาเรียนที่เมืองไทย แล้วเราก็ได้สลับกันไปเรียนที่มหาลัยของเขา อันนี้เป็นโปรแกรมที่อยู่ในหลักสูตรเลยนะคะ ก็จะได้ไปทุกคนถ้าเกรดถึง
ตอนนั้นพักเลือกไปยุโรปนะคะ เพราะว่าจะได้เที่ยวหลาย ๆ ที่
ถ้าไปอเมริกาเนี่ยก็จะได้เที่ยวน้อยกว่า ก็อาจจะได้ไปแค่อเมริกาแล้วก็แคนาดาอย่างมากนะคะ แต่ว่ายุโรปเนี่ยเราก็จะได้ไปหลาย ๆ ประเทศเลย
ที่ยุโรปนะคะ ถึงแม้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะดูติดๆกันไปหมด แต่ว่า culture วัฒนธรรม หรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิต แล้วก็สถาปัตยกรรมของประเทศต่างๆเนี่ยแตกต่างกันมากๆ
คือมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปหมดเลย ทั้งตึกรามบ้านช่องสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็นิสัยของคนก็แตกต่างกันค่ะ
ตอนนั้นพักก็เลือกไปสวิตนะคะ เพราะว่าสวยค่ะ แล้วก็เป็นประเทศที่อยากไปเที่ยวมากๆ คือตอนนั้นเป้าหมายหลักของพักก็คือการท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะ คืออยากไปเที่ยวหลายๆที่หลายๆประเทศ
เพราะว่าการเรียนเนี่ยเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันส่งถึงกันหมด ไม่ว่าเราจะนั่งเรียนในห้องเรียนที่ไหนนะคะ เรียนออนไลน์ก็ได้ จะไปนั่งในห้องเรียนที่อเมริกา ไปนั่งเรียนในห้องเรียนที่ยุโรป หรือแม้แต่นั่งเรียนที่เมืองไทย คือพักรู้สึกว่าเนื้อหาความรู้ curriculum อะไรต่างๆ มันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก
แต่ว่าประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องไปเจอจริงๆถึงจะได้รับกลับมา โอเคเล่าถึงเมืองที่พักไปอยู่ก่อนเนาะ พักไปอยู่ที่เมืองวินเทอร์ทัวร์นะคะ จะอยู่ติดๆกับซูริกนะคะ อยู่มุมบนขวาของประเทศ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับประเทศเยอรมัน
เป็นเมืองเล็กๆ ออกแนวชนบทนิดนึงค่ะ ประเทศสวิตเนี่ยเขาเป็นประเทศที่พูดหลายภาษานะคะ มีทั้งภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน แล้วก็ภาษาอิตาลี แล้วแต่ว่าโซนของประเทศเนี่ยมันจะอยู่ติดกับชายแดนของประเทศไหน ถ้าอยู่ใกล้ฝรั่งเศสคนก็จะพูดภาษาฝรั่งเศสกัน ถ้าอยู่ใกล้เยอรมันอย่างเมืองของพักเนี่ยคนส่วนมากก็จะพูดภาษาเยอรมัน แต่ว่าก็ยังมีภาษาท้องถิ่นด้วยค่ะ แต่ว่าสำเนียงก็จะแตกต่างกันแล้วแต่พื้นที่ด้วยเช่นกัน
มหาลัยที่พักไปเรียนนะคะ ชื่อว่า ZHAW ค่ะ ถ้าอ่านตามตัวก็จะอ่านว่า Sol อะไรเงี้ยเนาะ
แต่ว่าที่นั่นเขาจะเรียกว่า ZHAW อะไรสักอย่าง เขาจำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วขอโทษด้วย
คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันสวยจริงๆทุกคน คือมันสวยมากๆ แบบถึงแม้ว่าเมืองที่พักอยู่จะเป็นเมืองเล็กๆ เป็นเมืองชนบทนะคะ แต่ว่าก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย มีซูเปอร์ มีอะไรต่างๆ แล้วก็ซอยที่พักอยู่ตอนนั้นนะคะ มี H&M ด้วย ตอนนั้น H&M ยังไม่เข้าไทยเลยนะ
พักก็แบบไปช็อป H&M กับเพื่อนบ่อยมากๆ แล้วก็จำได้ว่าพักก็ชอบซื้อเสื้อของเด็กทุกคน เพราะว่าไซส์เด็กที่ยุโรปอะมันใหญ่มาก
คือไซส์แบบเราอย่างเงี้ย ตอนนั้นพักผอมกว่านี้นะ ก็คือไม่ได้ใส่ไซส์เด็กที่เป็นไซส์ใหญ่สุดด้วยซ้ำอ่ะ คือใส่ไซส์เล็กลงมาของเด็กอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเสื้อเด็กมันจะถูกกว่าค่ะโดยปกติ ตอนนั้นพักอยู่หอของมหาลัยนะคะ ซึ่งหอก็ดีมากๆ ค่าหอแพงมากนะคะ ตามค่าครองชีพของสวิตเซอร์แลนด์เลย ก็ประมาณ 50,000 บาทต่อเดือน เป็นห้องเล็กๆค่ะ ประมาณแค่ 4x6 เมตรแค่นั้น ก็ใช้ห้องน้ำรวม แล้วห้องครัวก็ใช้รวม แต่ว่าทุกอย่างมันสะอาดมากทุกคนเชื่อป่ะว่าตลอด 6 เดือนที่พักอยู่ที่นั่นอะพักไม่เคยต้องอาบน้ำต่อจากคนอื่นเลยอะ
คือในหอมันก็จะแบ่งเป็นโซนๆใช่ปะในโซนที่พักอยู่อะห้องน้ำมันมีห้องอาบน้ำแค่4ห้อง แต่ว่าก็ใช้กันแค่ประมาณ 10 ห้องตรงนั้นแค่นั้นเอง แล้วก็ทุกครั้งที่พักเดินเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำอะมันจะเป็นห้องน้ำใหม่ที่ล้างเสร็จแล้วทุกครั้งเขาว่าเขาล้างบ่อยอะอาจจะล้างแบบล้างเช้ากลางวันเย็นล้างทุกวันอะไร
อาจจะเป็นเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ค่อยอาบน้ำกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เวลาที่เข้าห้องน้ำก็จะเจอแต่เพื่อนคนไทยด้วยกันเนี่ยแหละ คือไม่เคยเจอคนชาติอื่นในห้องน้ำเลย ส่วนห้องครัวก็โอเคสะอาดนะคะ
ก็จะมีบางคนที่แบบทำกินแล้วไม่ล้างอะไรเงี้ย คือคนแบบนี้เราก็เจอทุกที่แหละ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก
หอก็จะอยู่ใกล้กับมหาลัยมากๆ ตอนนั้นพักก็ใช้วิธีเดินนะคะ
ก็คือเดินจากหอไปมหาลัยทุกเช้า แล้วก็เดินกลับ
ระหว่างทางก็อย่างที่บอกก็จะมี H&M มีซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็แบบมีสวนสาธารณะมีอะไรเงี้ย คือทุกอย่างมันสวยมากทุกคนแบบที่สวิตเซอร์แลนด์คือสวยหมดเลย คือทางเดินไปมหาลัยก็สวย แล้วก็นั่งรถไฟไปเที่ยวต่างๆ คือระหว่างนั่งรถไฟอะมองวิวออกไปคือเหมือนในหนังตลอดเวลาแบบมีภูเขา มีน้ำตก มีต้นไม้แบบเป็นสีเขียว เป็นธรรมชาติแบบสวย สวยมาก สวยทุกที่ โอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวบ้างนะคะ ในสวิตเซอร์แลนด์อะพักก็ไปเที่ยวแบบเกือบครบทุกเมือง แล้วก็ได้ไปประเทศอื่นๆ รอบข้างหลายประเทศด้วย อยากจะแนะนำทุกคนที่กำลังจะไป exchange หรือไป AFS หรือว่าไปแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้เนาะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากจะให้ลงวันเรียนให้มันอัดๆติดๆกันให้หมด คือปกติเวลาเราอยู่มหาลัยเราจะมีช่วงว่างอยู่แล้วใช่ปะพยายามจัดช่วงว่างให้มันเป็นวันจันทร์หรือวันศุกร์หรือทั้งจันทร์ทั้งศุกร์เลยก็ได้ให้มันว่างเต็มวัน เราจะได้สามารถไปเที่ยวได้สะดวก อย่างตอนนั้นของพักอะก็จะว่างวันศุกร์พักก็จะสามารถแบบจัดเวลาไปเที่ยวได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันติดกัน คือถ้าไปแลกเปลี่ยนที่ยุโรปอะทุกคนบอกเลยว่าต้องเที่ยว เพราะว่ามันคุ้มมากแล้วก็มันถูกมาก คืออย่างตอนนั้นอะพักบินจากสวิตไปสเปนฝรั่งเศสแล้วก็กลับมาบิน3ขาแบบเนี้ยทุกคน 3,000 บาท ค่าเครื่องบินนะ คือมันถูกมาก ถ้าสมมติว่าเรากลับมาแล้วอะแล้วเราอยากจะไปเที่ยวฝรั่งเศสอะคือ 3,000 บาทมันเป็นไปไม่ได้ทุกคน มันต้องแบบอย่างน้อยแบบ 30,000 ค่าเครื่องบินอะไร ถ้าอยู่ที่นั่นแล้วอะต้องเที่ยวแบบเก็บให้ครบเลย มันจะคุ้มมากๆ ตอนนั้นนะคะ การท่องเที่ยวในสวิตอะพักก็ซื้อ Swiss Pass ไป มันก็จะเป็นแบบตั๋วรถไฟที่แบบเหมาอะแบบเที่ยวได้ทั่วสวิตเนาะพักก็ไปมาหมดเลยทุกเมืองดังๆนะคะ เก็บครบหมด กรุงเบิร์น โลซาน อินเทอร์ลาเกน ซูริก ชาฟเฮาเซน เซนต์กาแลน เมืองทูน แล้วก็ลูเซิร์น แล้วก็แบบมีอะไรอื่นๆอีกเต็มเลยเนาะ ส่วนนอกประเทศนะคะพักก็มีไปออสเตรีย ฝรั่งเศส สเปน แล้วก็เยอรมันก็ไปแตะๆนิดนึง แล้วก็มีทริปใหญ่ที่อิตาลี อันนี้ไปครบทุกเมืองเลยเหนือจรดใต้ค่ะ ถ้าสำหรับในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่พักชอบที่สุดคือเซอร์แมทค่ะทุกคน คือเป็นภูเขาที่แบบเหมือนจุงเฟาหลายๆคนที่ไปสวิตจะชอบไปจุงเฟากัน แต่ว่าพักไม่ได้ไปจุงเฟาเนาะพักไปขึ้นเซอร์แมทแทน ก็สวยค่ะทุกคน มันต้องนั่งรถรางขึ้นไปอ่ะ ขึ้นไปมองลงมาก็จะเห็นเป็นภูเขาเป็นหิมะ แล้วก็เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย คือแบบสวยมาก แล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ตรงนั้นนะคะ ก่อนที่จะขึ้นรถรางอ่ะเขาจะมีแบบเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็แบบหมู่บ้านแบบตามหุบเขาแนวเขาอะไรเงี้ย มันน่ารักมากเลย แล้วเป็นร้านค้าให้เราแบบเดินเข้าไป ช็อปของฝากได้ แล้วก็มีเป็นพวกพิพิธภัณฑ์บ้านๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะคือแบบน่ารักมากเลยบรรยากาศดีมาก มาพูดเรื่องค่าครองชีพในสวิสกันบ้างค่ะทุกคน มันก็เป็นอย่างที่ทุกคนรู้เลยอะคือค่าครองชีพที่สวิสคือแพงมาก อย่างที่เขาบอกว่าแพงที่สุดในโลกอะเพราะว่ามันก็น่าจะจริงนะ ทุกคนเชื่อป่าวว่าพักไปอยู่ที่นั่น 6 เดือนอะถ้าในสวิสนะพักกินข้าวในร้านอาหารอะ2ครั้งใน 6 เดือน คือมันกินไม่ไหวทุกคนมันแพงมาก เพราะว่าตอนนั้นเราเป็นนิสิตนักศึกษาด้วยคือถ้าสมมติว่าเดินเข้าร้านอาหารที่เป็นแบบเข้าไปนั่งกิน แล้วก็มีจานมีเสิร์ฟน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยแบบร้านธรรมดาเลยนะร้านบ้านๆเล็กๆ อย่างต่ำคือ 600 บาท อันนี้เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะทุกคน 600 บาท คือแพงมาก กินข้าวแบบสปาเกตตี้จานเดียว ซึ่งตอนนั้นพวกเราก็ใช้วิธีทำกับข้าวกินเองตลอดนะคะ ก็จะเป็นแบบไปซื้อขนมปังทำแซนด์วิช มันก็จะมีแบบ Asian market ที่แบบขายพวกมาม่าแล้วก็ขายพวกผงปรุงที่เป็นแบบซอสคนไทยอะไรเงี้ย
คืออยู่นานๆแล้วเราจะเลี่ยนทุกคนเราจะคิดถึงอาหารไทย ก็ไปซื้อมาทำกินกันเองนะคะ จากทำไม่เป็นก็ต้องทำเป็นเพราะว่ามันต้องอยู่ให้รอด
ซึ่งการที่เราซื้อวัตถุดิบมาทำเองอะราคามันพอรับได้นะทุกคน ถ้าเข้าไปซูเปอร์แบบซื้อนมซื้อไข่ซื้อขนมปังอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้แพงขนาดนั้น มันอาจจะแบบแพงกว่าเมืองไทยแค่ 20-30%อะไรเงี้ย อยู่ในราคาที่รับได้ แต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่เป็นอาหารสำเร็จรูปมาเลย หรือเราเดินเข้าร้านไปกินอะมันจะแพงมาก ถ้าเป็นแซนด์วิชที่ประกบสำเร็จมาขายในซูเปอร์อะก็คือแพงมากแบบหลายร้อย แต่ว่าถ้าซื้อขนมปังซื้อแฮมมาต่างหากมาทำเองอ่ะอันนั้นไม่ได้แพงขนาด ซึ่งความแพงอ่ะมันอยู่แค่ในสวิสเท่านั้นทุกคน คือประเทศรอบข้างมันไม่ได้แพงขนาดนี้ อย่างเมืองพักเป็นเมืองที่อยู่ติดกับประเทศเยอรมันใช่ปะพวกเราในหออะถึงกับมีคนแบบนั่งรถไฟไปเยอรมัน เพื่อที่จะไปซื้อพวกเนื้อแช่แข็งเนื้อ freeze แบบไก่เกยหมูอะไรกลับมาแล้วแบบใส่กระเป๋าแบบลากกลับมาทุกคน คือพวกเราก็จะแบบฝากๆกันซื้อเนาะนานๆก็จะมีคนไปที ซึ่งตอนนั้นประเทศที่เป็นเชงเก้นเหมือนกันนะอย่างสวิสเยอรมันหรือว่าประเทศอะไรที่มันแบบเป็นวีซ่าเชงเก้นเหมือนกันนะคะ คือมันเดินทางข้ามกันง่ายมาก แบบอย่างสวิสไปเยอรมันก็แค่นั่งรถไฟข้ามไปได้เลย แบบไม่ต้องมีตรวจคนเข้าเมืองไม่ต้องอะไรเลย มันก็เลยสามารถท่องเที่ยวข้ามประเทศได้ง่ายมากๆด้วย ทีนี้มาเล่าประสบการณ์พีคๆในการท่องเที่ยวของพักบ้างค่ะ ตอนนั้นพักจำได้ว่าเป็นทริปที่ไปฝรั่งเศสนะ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นประเทศไหนหรือว่าเมืองอะไรอะพอยของเรื่องก็คือเครื่องบินอะเราจอง flight ตอนเช้ามืด แต่แล้วสนามบินอะเหมือนมันอยู่ตรงชายแดนแบบข้ามไปอีกประเทศหนึ่งอะค่ะ แบบใกล้ๆกับเมืองที่พักอยู่นะตอนนั้น เสร็จแล้วประเด็นคือเราจะต้องขึ้นเครื่องตอนเช้ามืดที่สนามบินนั้น แต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสอยู่คือยังไม่ได้ข้ามไป คือใกล้ๆอะทุกคนแบบห่างกันแค่ไม่กี่กิโล แต่ว่าเราจะต้องนั่งรถบัสเพื่อที่จะไปสนามบินใช่ไหมซึ่ง plan ตอนนั้นน่ะพักเที่ยวแบบสมบุกสมบันมากเลยนะ แบบ backpack นอนสนามบินอะไรเงี้ย คือเราก็วางแผนกันว่าเราจะไปนอนที่สนามบินตอนกลางคืน แล้วรถบัสเที่ยวสุดท้ายอ่ะมันคือตอน5ทุ่มเราก็แผนว่าโอเค5ทุ่มเราจะนั่งรถบัสข้ามไปที่สนาม เสร็จแล้วเราก็จะไปนอนที่นั่นแล้วรอบิน flight ตอนเช้ามืดอะไรแบบเสร็จแล้วปัญหาคือเราไปไม่ทันรถบัสรอบสุดท้ายค่ะ ก็คือตอนนั้นไปถึง late แล้วรถบัสมันหมดแล้ว แล้วตอนกลางคืนรถบัสมันไม่มีรอบวิ่งใช่ปะกลายเป็นว่าอ้าวไปสนามบินไม่ได้ไม่มีรถบัสแล้ว ก็คิดกันว่าจะทำยังไงค่ะ ตอนนั้นมี 2 วิธีก็คือตอนนั้นที่พักกับเพื่อนยืนอยู่ที่สถานีรถบัสอะมันมีแบบเบอร์เกอร์คิงที่มันเปิด 24 ชั่วโมงอยู่ ก็เลยคุยกันว่าเออเราจะนั่งรอที่เบอร์เกอร์คิงไหมเสร็จแล้วรอ รอบแรกสุดของรถบัสตอนเช้ามืดอะแล้วค่อยนั่งไปที่สนามบินตอนเช้ามืดแล้วก็ไปขึ้นเครื่องต่อเลย ซึ่งมันจะเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าเวลามันฉิวเฉียดมากอะมันอาจจะแบบขึ้นเครื่องไม่ทันหรือเปล่าอะไรแล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือเดินค่ะทุกคนคือเดินไปสนามบิน ตอนนั้นก็แบบเปิด Google Map กันใช่ปะว่าแบบเอ้ยระยะทางมันไม่ได้ไกลมาก แล้วเรามีเวลาทั้งคืนอะ <laughs> ก็คือเลือกว่าจะนอนในเบอร์เกอร์คิงหรือว่าจะเดินไปสนามบิน มีเวลาเยอะมาก ก็เลยทุกคนก็ตัดสินใจว่าอ่ะโอเคงั้นก็เดิน ก็เลยเดินไป คือจริงๆ ถ้ามองย้อนกลับไปอ่ะมันก็มีoption อื่นเยอะเนาะอย่างแบบเรียกแท็กซี่ แต่ว่าแท็กซี่มันแพงมากค่ะทุกคน ตอนนั้นอะตั๋วเครื่องบินเราอะแค่1,000เดียว ถ้า flight นั้นนะ คือเราเลือกที่จะทิ้งตั๋วเครื่องบินแล้วแบบจองตั๋วเครื่องบินใหม่อะถูกกว่านั่งแท็กซี่ทุกคน แล้วประกอบกับตอนนั้นทุกคนคืองกมาก ไม่อยากจะทิ้งตั๋ว 1,000 บาท คือแบบไม่อยากทิ้งเสียดายเงินมาก ก็เลยเลือกที่จะเดินกัน แล้วการเดินนะทุกคน บอกเลยว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิด เพราะว่าถนนที่เดินอะทุกคนลองนึกภาพถนนบางนาตราดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ที่เป็นแบบถนนใหญ่ ๆ เลยอะที่รถวิ่งเร็วเลย แต่ว่าสองข้างไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีฟุตบาท ไม่มีห้าง ไม่มีตึก ไม่มีอะไรเลย เป็นแบบเป็นสนามหญ้าโล่งๆ แล้วก็ถนนเลย ก็คือมีไฟถนน แต่ว่าไฟถนนมันห่างมาก แล้วก็มันสลัวมาก เพราะว่าเหมือนมันเป็นถนนสำหรับรถที่วิ่งข้ามประเทศแบบวิ่งเร็วๆ เท่านั้นอะมันไม่ใช่ถนนสำหรับเดินทุกคน เราพักกับเพื่อนอะก็คือเดินลากกระเป๋ากัน 3 คนอะเดินแล้วก็ลากแล้วเดินจ้ำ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 อยู่ตรงทางแบบริมขอบของถนน ซึ่งแบบข้างไปก็เป็นทุ่งหญ้าที่มืดๆ แล้วก็ทางขวาก็คือเป็นถนนที่ไม่มีรถเลย แต่เป็นถนนที่กว้างมาก แล้วคือทุกคนก็แบบเดิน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 ตอนนั้นคือแบบทุกคนไม่มีใครพูดอะไรกันเลยอะเพราะว่ามันแบบมันน่ากลัวแล้วมันด้วยความแบบหงุดหงิดที่ไม่ทันรถบัสอารมณ์เสียอะไรเงี้ยแล้วมันอากาศหนาวด้วย คือเป็นการเดินที่ทรมานมากที่เราจะแบบไม่มีวันลืมเลยช่วงชีวิตนี้แบบเป็นประสบการณ์ชีวิตที่แบบว่าโอ้โหไม่เอาอีกแล้ว ก็คือเดินจ้ำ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 นั่นแหละ สุดท้ายก็คือประมาณ 2-3 ชั่วโมงมั้งก็ถึงสนามบินค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นนะ มันต้องเดินจนถึงเท่านั้นน่ะ มันถึงแบบเราถึงจะรอดกลับไปได้อะไรเงี้ย โอเคค่ะทุกคนมองย้อนกลับไปก็คิดว่าเราน่าจะทิ้งตั๋วเครื่องบินแล้วจอง flight ใหม่ให้มันสายกว่านั้นดีกว่า แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่สนุกดีค่ะพอได้กลับมาคิดแล้วก็แบบมองย้อนกลับไปอย่างเงี้ยก็เออแบบได้เก็บมาเล่าแบบหลายรอบคิดว่าจนแก่ก็คงไม่ลืมอะค่ะประสบการณ์นี้ มีอีกประสบการณ์หนึ่งที่พีคๆค่ะทุกคนตอนนั้นอะเป็นประเทศอิตาลีก็เพื่อนจองโรงแรมใช่ปะคือตอนนั้นอะเราก็จะเที่ยวกันแบบเนี้ยเที่ยวกันแบบว่าโหดๆอะเที่ยวแบบงบน้อยอะนอนพวกโฮสเทลอะไรอย่างงี้แล้วอันเนี้ยเพื่อนจองโรงแรมก็เป็นโฮสเทลค่ะเขาบอกว่าห้องน้ำในตัวใช่ปะแล้วเราอะไปกันแก๊งใหญ่คือปกติโฮสเทลถ้านอนรวมอะถ้าเราไปกันได้ 6 คนมันก็จะได้ห้องนอนรวมที่แบบเราเต็มห้องพอดีเราก็ไม่ต้องแชร์ห้องกับใครใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบโอเค 6 คนพอดีเลยไปได้ห้องเป็นของเราทั้งห้อง เราก็แบบเดินเข้าห้องเปิดประตูเข้าไปทุกคน ตึงเจอโถส้วมอยู่กลางห้องนอนค่ะทุกคน คือแบบเข้าใจว่าเป็นห้องน้ำในตัว แต่ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นห้องน้ำในตัวแบบนี้ ก็คือไม่มีฝักบัวไม่มีที่อาบน้ำไม่มีประตูกั้นอะไรเลย เป็นโถส้วมหนึ่งอันกลางห้องใครมันจะไปเข้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะสุดท้ายก็เลยแบบต้องไปใช้ห้องน้ำรวมข้างนอกแทนพอมองย้อนกลับไปก็ขำนะคือแบบว่าจองไปได้ยังไงแล้วแบบรูปในเว็บที่เราจองมันก็ไม่ใช่รูปของจริง ก็เป็นบทเรียนนะคะว่าอย่าจองโรงแรมถูกเกินไปเนาะเวลาไปเที่ยวยุโรปโอเคค่ะทุกคนเล่าเรื่องเที่ยวมาเยอะแล้วทีนี้มาเล่าเรื่องการเรียนบ้างเนาะคือสไตล์การเรียนของมหาลัยที่พักไปอ่ะบอกเลยว่าไม่เหมือนคนไทยค่ะคือพักอะสอบตกกลับมาด้วยนะคือจริงๆแล้วสอบตกอะเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับพักเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราทำอะไรผิดไปพอกลับมานั่งคิดอะสไตล์มันไม่เหมือนกันค่ะทุกคนเพราะจำได้เลยว่าวิชานั้นอะคือวิชา International Business นะคือวิชา IB ที่ทุกคนเรียกกันอะพักก็แลกวิชาไปเรียนที่นู่นใช่ปะเสร็จแล้วเขาก็สอนปกติก็ไม่มีอะไรในห้องก็คือแบบปกติเลยก็คล้ายๆที่นี่เลคเชอร์ธรรมดาแล้วก็เขาจะใช้ textbook เล่มหนาๆใช่ปะพักจำได้เลยว่าตอนนั้นอะพักอ่านวิชาเนี้ยเยอะมากแบบอ่านเยอะมากคืออยู่ไทยไม่เคยอ่านเยอะขนาดนี้เพราะว่าอยู่ที่นั่นเราว่างใช่ปะแบบไปมหาลัยกลับมาหอแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งอ่านไปถ้าไม่อ่านก็ดูซีรีส์กินข้าวก็ชีวิตมีอยู่แค่นี้ตอนอยู่เมืองไทยอ่ะเราแบบมีกิจกรรมมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะเราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นพักจำได้ว่าตอนนั้นนะวิชาเนี้ย IB อ่ะพักคือจำได้หมดเลยอะทุกบทคือแทบจะกินหนังสือเข้าไปอยู่แล้วอะเราก็ตอนไปสอบอะค่ะคำถามเขาก็ถามล้อตาม textbook นั่นแหละพักก็ตอบได้หมดคือตอบตาม text หมดเลยอะจำได้ว่าแบบเฮ้ยเราตอบเป๊ะมากแต่ว่าผลสุดท้ายออกมาคะแนนตกค่ะทุกคน คือพักก็ไปกับเพื่อนหลายคนใช่ป่ะ บางคนผ่าน บางคนก็ตกเหมือนกัน มานั่งคุยกันน่ะ สุดท้ายแล้วก็คือพอจะจับใจความได้ว่า เพื่อนคนที่ตอบสไตล์แบบคนไทยจะใช้คำว่าแถใช่ป่ะ คือแบบยกตัวอย่างนู่นนี่นั่นเขียนลงไปอะไรเงี้ย พวกนั้นนะผ่าน แต่ว่าคนที่ตอบตาม text เป๊ะๆแบบพักอะคือตก คือเราก็อ๋อมา get ว่าอ๋อเขาไม่ได้เรียนแบบเรา คือเขาไม่ได้ต้องการให้เราท่อง textbook เข้าไปเขียนตอบในข้อสอบ แต่ว่าเขาต้องการให้เราใช้ความคิดของเราเอง แล้วก็เขียนลงไป ข้อสอบที่นั่นเป็นข้อเขียนหมดเลยนะ เป็นข้อเขียนแบบยาวๆ แบบเขียน essay หมดเลย ไม่มี choice เลยค่ะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่ชินใช่ป่ะ เพราะว่าตอนที่เราอยู่เมืองไทยอะถ้าเราตอบแบบแถนู่นนี่อะสไตล์ของคนไทยอะมันจะ grading ยากอะคือการ grading มันจะทำให้ยุติธรรมยาก เพราะว่าคนเขียนอันนู้นอันนี้ถูกใจอาจารย์ก็ได้เกรดดี แต่ว่าถ้าเขียนไม่ถูกใจก็ได้เกรดไม่ดีแบบนี้ใช่ปะคนไทยเราก็เลยเน้นสไตล์แบบความถูกต้องความเป๊ะกับสิ่งที่ได้เรียนรู้มาใน text อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นั่นน่ะไม่ใช่ คือเราต้องเขียนอะไรก็ได้ที่มันไม่อยู่ใน text ทุกคนต้องยกตัวอย่างอย่างอื่นที่ไม่เหมือนใน text ถึงจะได้คะแนนดี โอเคค่ะทุกคนหวังว่าจะได้รับอะไรไปบ้างจากคลิปนี้นะคะ จริงๆมีเรื่องราวทั้งการท่องเที่ยวและการเรียนแบบอะไรต่างๆเกิดขึ้นอีกเยอะมากเลยนะในชีวิต exchange ถ้าอยากได้ยินเพิ่มก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปแลกเปลี่ยนดีไหมไปหาประสบการณ์ที่ต่างประเทศแบบนี้ดีไหมก็อยากแนะนำเลยว่าไปค่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่เราจำไม่ลืมแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่แบบว่าเก็บมาเล่าได้ไม่จบเลยอะขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย